ดอกมันมีซาดูเขาจะมาไหม
โอ้ย
แดงในแบงค์ร้อย
เอาไหมเจ๊
จะพัน
คนสวยเขย่าเดี๋ยวเตรียมตังค์
สองพัน
แลกแบงค์ร้อย
มาจ่ายอย่างเดียวเลย
แลกแบงค์ห้าร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เอาคนสวยเขย่าเราก็เอาตังค์ให้คนสวยไปเลยดีกว่า
เอาตังค์เป็นเดี๋ยววะ
คนสวยเขย่านอนเล่นกับหลานดีกว่าวะ
ไม่หรอก
อืมข้อนี้ก่อนเป็นการลองเชิง
อืม
นี่หยังมันสิมีสี่ติสามเอียว
สี่อย่างไรสามสามเดียว
สามเอียวสี่สอง
โอเค
ของเจ๊นั่นนะ
อืม
มีอยู่บ่หาเหอมากักนี่การบ่มีหา
มันสิมีอยู่บ่สี่กับห้าสองเอาไหม
บ่เปิดบ่
บ่เจ้าโดนแล้วตานี่สองสามหกมา
อืมไม่ถูกตั้ม บอกแล้ว
คอยได้คอยได้ทุนคืนตัวนี้
นอนเล่นกับหลานดีกว่า
ได้ทุนคืนตัวนี้
อิหยัง
กระจก
อ่านหาสามสองมาหกสามสองวะ
เด็กก็ได้อยู่ในสามสองผู้ใดนะ
ได้อยู่กำไรนิดๆหน่อยๆดีนะเพิ่นออกตัวมาไหลมาใส่ซีให้ข่อยได้เอาคืนมา
หนึ่งสองสาม
โทรศัพท์ข่อยจะมันเป็นหยังเป็นน้ำกล่องมันเนาะเด่นกล่องเป็นบางครั้ง
เออมันสั่นดึดดึดดึด
มันสั่นขนาดถ่ายธรรมดายังสั่น
ว่ะ
กล้องเจ้าเบิดอายุแล้วเจ้าเปลี่ยนใหม่โลด
เมื่อแล้วก็สั่น
โทรศัพท์ โทรศัพท์อิหยังอิหยังก็ Samsung Hero <laughs> เปลี่ยนรุ่นใหม่ <laughs> รุ่นกดปุ่มได้ก็จะใส่ใส่ <laughs> โอ้โหต้องอิหยังก็ Samsung A อิหยังก็
อยากเหลียวว่า
ที่ว่ากล้อง
ไม่ได้
ร้อยแปดล้านไหม
หน้าข่อยว่าดุข่อยสิไปใส่ Samsung Hero มีเงินไปด่าน
อ้าว
อ๋อมีพันเดียว
นี่ไหม Samsung A73 อ่ะดี
มีพันเดียวเจ๊
สองตัวพันเดียว
ดีได้เจรุ่นนั้นกล้องร้อยแปดล้านจะเอามาใส่รถ
สิเปียหมื่นสอง
ชัดเลยบ่แม่นหมื่นสองหรือหมื่นเจ็ดบ่
หมื่นเจ็ด
ซุมื้อมันหมื่นเท่าไหร่วะมันถูกลงแล้วล่ะ
สิเปลี่ยนเนี่ย
ใครก็ฮีโร่อยู่
กล่องสิบ่ดีดอกอันอัน
บ้าร้อยแปดล้านบ่ดีจั่งใดเจ้าแน่ข้อยก็ลืมเบิ่งแล้วบัดนี้ลองมึงติงน้อยๆแน่ๆอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสี่เอียวสองพันห้ามาสี่สามเอียว ใส่สี่ตำหกห้า
ห้าพัน
หกสามอืมอยู่แยกกัน เดี๋ยวเจสิเถียงเอาห้าสาม
เที่ยงกันจนได้พุ่นเด้
ห้าพัน
เอาเปิดสี่สามเอียวนี่ขันสี่สามเอียวนี่กองเอเลเลย
บ่มีนะจับ
ไม่มีวันจับเลยสี่สามเอียว
FC ว่าขอมือเจไปใส่ขายหรอปะ
ห้าห้าเดียว
เอา สิบเอ็ด
ไม่ถูกซ้ำ
โอ้ มาดีแต่ว่า
กินเนื้อ
เกลี้ยงเลย ตามมาหันคอยเต็งห้าตานี่คอยเต็งสี่วาดเบิ่งเขย่าดีดีว่าออกแต่สิบเอ็ดเนาะ
ก็บอกแล้วว่าจะไปนอนเล่นกับหลาน
เปิดแรกกับหกสามสอง เปิดนี่หาหาเอียวเลย
อย่ามาอีกเดือสิบเอ็ดเขาเดาทางสิได้บาท
เปิดเปิดหน้าหาสี่สองเนี่ยหามาเนี่ยเนาะน่ะ
ไปบ่รอดแล้วบัดนี้มาสองพัน
เรียบร้อย ช่วงนี้ก็สิหกสี่เอียวเท่านั้นแหล้ว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองแปดเก้ายี่สิบ
หกสาม
หกสี่
บาทนี้ไปบ่รอดเลยหกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลขสาม
หกเอียว หืมติงสามอ่ะนี่ไหมติงหกห้าสองเท่าไหร่นะ
สองพัน
สองพันใส่หกสูงเลยห้าสามเท่าไหร่นี่
สองพัน
ใส่หกสูง เปิด
เดี๋ยวใส่หกต่ำไปก่อน
หกต่ำเอาใส่หกสูงเลย เออ
สองพันเอาเปิด
นอกจากสิออกหกสี่เอียวจังสิบเอ็ด
ไม่ชีวิตสิเบิกดอกงานนี่
แน่บ่มีหกมันออกหกมันออกสี่เอียวเลย
โอ้เบิด
โอ้
น่ะ
โอ้โหสันเจี๊ยบอะ
อ่านหกสี่เอียวมาสี่สองเอียว
สองพันบ่
อืม
เจ๊เพิ่นเต็งอิหยังก็เพิ่นบ่หัน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
เต็ง
บ่
ของเราอะเต็งหก
เต็งสาม
เจเต็งอะไร
อ๋อเจ๊เต็งสามเนาะข้อยก็นึกว่าเพิ่นเต็งสี่ข้อยขึ้นหาอยู่บ่หัน
คิดบ่ออกดิ
อืม
เป็นบ้าเลย
ว้า
นึกว่าหกสี่เอียวบ่แม่นเนาะนั่นละหาเอียวหาสี่หาสามหาสองถึงจักหมื่นหนึ่งเด้อตาถึงเวลาเอาเงินคืนแล้วหา
เอียงสี่สามเอียวห้าใบห้าใบ
อืมสิบใบ
สิบใบสิบใบพอ
นี่ทำไมเจ๊
ติงห้าติงหกหกห้าหกสูงเนาะ
เต็งสามกับเต็งสี่เนาะก็หาต่ำหกสามข่อยมักหาไหม
มาหาใส่หาตีนดิวางอยู่
ไหลมาอยู่หาสอง
มันก็ยังใส่ได้อยู่เด้มันห้าพันหนึ่ง
อืม
หาเอียว เอาเท่าไหร่อันนี้หาพันบ่หาพันไปเปิด โอ้ย เอามาบัดเท่านี้
ได้ได้คนเลยได้
หกเอียวใส่หาเอียวนี่ เปิด เจ๊
ได้เจ้า
เรียบร้อยบ่บาดนี้
ห้าสี่เอียว
บอกแล้ว มันมาหา ติงสี่กับติงสามเนาะเนาะ
อืม
โอ้ยข่อยใหญ่มาหาเอียวดีแล้ว ตัวไอ้ข่อยก็ขึ้นมาหาสองแม่
เอาก็เห็นมันลงค้างอยู่ใบหนึ่งเนาะก็ว่ามันก็ยัง
ถือดีแล้วว่าหั่นน่ะ
หาหาสี่พันหนึ่ง
ลงได้อยู่
หาสี่ของข่อย
หนึ่ง
หกใบ
สองสามหนึ่งสองสามไปเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่ง
อย่างละห้าใบโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้สี่สามเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ๊เอามาจากไส
เอามาจาก
ข่อยเต็งหาเจ๊เอา
เต็งห้ากับเต็งหก
เต็งหากับเต็งหกเอามา
เต็งหา
มาใส่เต็งสี่กับเต็งสาม
สรุปแล้วเต็งหานี่เจ้าขึ้นให้ข่อยแม่นบ่
อืมเต็งหกเอามาให้ข่อย
เต็งหกเจ้าไปเต็งสามมันบ่ถูกซ้ำข่อยได้เบิด สรุปแล้ว เอานี่ เอาข่อยเอาคืนให้เต็งสี่เจ้า
อืม
เข้าใจบ่เต็งสามบ่ถืกข่อยมากางหาต่ำเจ้าตีขึ้นมาบัดนี้เต็งห้าซ้ำเจ้าบ่ได้หยังเนี่ยเจ้าเข้าใจบ่เทื่อละสเต็ป
บางหนึ่งก็เต็งสามนำบ่
เต็งสามกับเต็งสี่ข่อยมากางหาต่ำสรุปแล้วข่อยได้เบิดเข้าใจบ่
แมน
ไปเบิดเอาไปติ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคป่ะ
ชี้ตามบ่ไผ
สี่ต่ำของเจ้า
เราก็สิเที่ยงเอาอีก
อืม
เฮ้ยข่อยบ่ได้ลงข่อยจะเถียงเอาให้หยัง
ยานมาจะดื้อ
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ
ยานบาจะลืม
อืมอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เอาไปชี้หมวงบัดนี้
อีกแล้ว ประเดิมจ้า
ไปชี้ต่ำ
บ่ายไป
สี่ห้าหกหกสามหกสามเนาะหกสามห้าสาม
ทำไมหยิบทางนู้นทางยังไงทุกคนก็
หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
ดังกองตัวนี้สองตัวนี้ย่างละสามอืมหาสองนำสองใบ
เอาฟังเด้อหนึ่งสองสามสี่อยู่คือเก่า
อืม
นอกนั้นเอาเบิดเลย ยิงแดง ยิงแดงเด้อสี่ห้าหกหกห้าหกสี่อะ
อืม
เอามาอยู่ยิงแดง
ตืด
โอ
ตืดตืดตืด้ตืด
ย
เต็งหก
หกสี่เท่าไหร่
ก็หกสอง
พันหนึ่ง
หกหกสี่พันหนึ่ง
สี่ห้าหกเท่าไหร่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หกสองสองใบ
อืมเต็งหกสิบใบ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อืม
สองสามสี่สิบห้าสิบหก
เดี๋ยวไปเลยตึกสี่
ยี่สิบใบพอดี
ยี่สิบใบ
อืม
โอเค รู้เรื่องสี่เห็นสี่กับสองนะหกมาเสย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตึกสี่ของกระเจ้าใส่ของเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
ยี่สิบใบมั้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวสิจ่ายบอกว่าเขาสิจ่ายสักตัว
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
เอาเอาไปตึงหก
ครบ หกสี่หกสี่พันหนึ่งเนาะเนาะ
หกสี่หนึ่งพันบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไปนี่หกสี่
โอเคจบ
หกสองใช่
หกสองอีกสองพันเจ
หนึ่งสองจบเพิ่นว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อืม
อืม
เอาแบ่งร้อยแบ่งห้าร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองพันหนึ่งสองสาม
ถึงห้าถึงสี่
หกศูนย์สองสี่สองใบสามสี่สองใบ
สามสอง
สามสอง
สาม สามใบหรือสองใบ
สามใบ
สามใบ
เป็นห้าใบห้าสองสามใบ
เอาฟังเด้อจับมือห้าสี่สี่เอี่ยวเต็งสี่อยู่เหมือนเดิม นอกนั้นเอาหมดเลย ยิงแดงเหมือนเดิม ยิงแดง
แดงระเบิดเถิดเทิม
อืมสาม
หก
หก
สี่
สามเงียบปิด
เอา เท่าไหร่นะหกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบแปดใบ
เกี่ยงเลย โอ้
ทางนี้ก็เงียบคือกัน
ไอ้หยังวะ
บ้าไง
มาดีแต่ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดใบบ่
แมน
สิบแปด
สิบแปดสามหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกไปสามหมื่นหก
ได้ถือได้บาท
อืมแมงวันเหรอแมงวัน
ห้าสี่หาเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้มือนี่จับมือ
สิบเอ็ดได้น่ะนับไหมดอกสิบเอ็ดใบได้น่ะ
ฮะ สิบเอ็ดบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบว่าไปอีก
เกิดความชัวร์
เอาไป
หกสูง
เอาเน้นๆกันสักตัวหนึ่ง
เต็งหกมานะหกสามห้าใบเด้อ
จ้า
หกสูงสามใบเด้อ
จ้า
ฮึบตำเอียวก็น่ากันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหาสี่เอียวตัน
จักใบนี่
แปดใบละกันว่าห้าใบกับสามใบเป็นแปดใบ
อืม เย็นป่ะ
เย็นได้หน่อยนะ
สามสี่เอียวมา
ห้า
โอ้ยสิบเอ็ดเอียงวะ
ชีวิตอีก ทำไมไม่มีห้าวะ
อ่าว่ามา
สี่สองตัวก็เหลือเฟือละ
อืม
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาสีตำข่อยไปกินซ้ำ ตามเต็งซีมาเพื่อสิถึก
ก็สิได้ติ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออเอาไว้เท่าละสองเม็ดสิได้ไหมสี่
ที่เวียดอีกแล้วเลยเนี่ยเนาะ
ชอบสีชีวิต
เขย่าดีแต่ว่าออกแต่สิบเอ็ดว่ะ
สิบเอ็ดก็ลงถือไปเสียเงินจ้า
เด็กไม่หาร่อยยังแบ่งหาร่อยดอกมันก็จะกินไว้นำออกให้ออกเต็มๆนี่หกสี่ห้าสี่ห้าหกหกสาม
อืม
ห้าใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกสูงสามสอง
อืม
ห้าใบสี่สามสองใบ
อืม อืม เจ๊
จับมือ
เอาจับมือสิว่าเจ๊หลงว่าเจ๊หาสามอยู่คือเก่านะ
อืม
นอกนั้นเอาเบิดเลย
จะยานลืมซื้อก่อนติ
เต็งหาก็เอา
เอาเบิดเลย
อืม
ไม่ต้นยาวห้าสามสอง
อืม
อืม ตัวเต็งกักสามต่ำถ้าเหลือหาสามสองอยู่สามต่ำเลยเด้อ
โอเคห้าสามสองสามตำกักสามตำ
อืมเบิ่งเด้อห้าสามสอง
ชีวิตอีกแล้ว
โอ้เต็งห้าเรียบร้อยเลย
เสียตัวนี้ สามพัน
โอ้หาสองลืมว่าสิบ่เอา
มีกิน
ว่าข่อยกักมาตดยาวหาสาม
เดี๋ยวฉันนั่งให้ด้วย
โอ้
หาสี่สองใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้จักใบ
เก้า
จักใบ
เอาลืม
อยู่นี่กับนี่
สี่ห้าหก สี่ห้าหกจักใบบ่มัน
เอามาจากสามตำกับอันนี้
ลงเท่าไหร่สามตำกับเอียวตำ
มานาดับดีลูก
หนึ่งสองสาม
ของพระเอก
นี่สองใบ
สามต่ำ
อันนี้อันนี้
สาม
อันนี้
อันนี้สามใบ
อันนี้ใบหนึ่งใบห้าร้อยสองใบ แล้วก็อันนี้อีกสองใบ เอาไปห้าร้อยมาเบิดรวมมาเบิดสองใบสองใบ
สองพัน
ห้าสาม
หาสามกิน
ห้าสาม
แล้วก็นี่สอง
มาแล้วนี่
นั่นนะห้าสามกินแล้วเนาะ
ใบ อืม
ที่เหลือกับแมนตัว
อืม
หนึ่งสอง
นี่เอาออกอีกนี่เอาแบ่งห้าร้อยลงมาสองใบนี่
อ๋อเออนี่
อืม
นี่เลย
อันเนี้ย
อันนั้นสี่ห้าหกแม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อืม มันมีหาสามน่ะบ่แม่นติ
นี่เด้กินแล้วเพิ่น
คิดได้บ่
ห้าสามมีห้า
ไม่ได้เอา
เดี๋ยวไป
สามไม่ได้เอาขึ้นข้างบน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองมาสิบหกเจ็ดสิบแปด
อืมมีใบหนึ่งสิบเก้าให้เรา
อืม
นี่เดี๋ยวจะถือตัวนี้กับตัวนี้
อืม
พันหนึ่งอันนี้สามพัน
แล้วก็ติงห้าด้วย
นี่ใส่หาสามสองให้เด้อ
อืม
นี่จะไม่กินเดี๋ยวนับตัวเต็งให้บัน
ตัวเต็งก็สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หัวฝาดจะกระแบกมานอนเด้อเหยียบจะหน่อยเลย
ไป
หนึ่งสองสามสามใบบ่หาสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดอ่ะหาสองหาสี่หนึ่ง
จ้า
ก็ไหนสิบแปดก็ผ่านสิบห้า
สองสามสี่ ห้าเอ้า
ทุน
ทุนจะวางไว้แล้วบนบ่
บ่แล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เฮ็ดให้ข้อยชะงักเลยบัดทีนี้เอานี่หาสี่
แม่นหั่นแหละ
น่ะเห็นบ่เจ้าของวางไว้แล้วสามพัน
อืม
เนี่ยเอาไปหาสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดอันนี้สี่ห้าหกเนาะ
เหลือเต็งห้า
สิบเอ็ดให้โดอีกแล้ว
สี่ห้าหกออกไปสิบเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดไปสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งห้าเนาะเต็งห้าคนละหมื่นบ่
คนละปึก
จ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไปก้อนแรกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
คนละปึก
ใช่หรอปะ
เบิดอะ
โอ้ยเขียนเลย
อะเจ๊
เป็นไง
เป็นหาด้วย
ห้าร้อยเนาะ
กันเอา
หนึ่งสองสามไป
ตอนนั้นวิ่งหารออกเอียงวะ
สี่สี่สามบ่จะไม่ผิดซอย
แม่นละ อ่าวิ่งหาออกสี่สี่สาม
สี่สามหกสี่สามมันก็สูงเนาะ
อืม
หกสี่สามเอ้า
ห้าสองห้าสอง
หกสี่สามจะหกสามก่อนจะพัน
เอาของเจนะเว้ย
เอาเกี่ยวนี่เหรอ
หกหกมากันนะ
ง่ายๆ
เต็งห้าสี่ห้าหกเท่าไหรเจนะ
สี่ห้าหกสิบห้าพัน
ห้าพัน
อืม
หาสองมา
สามพัน
สี่เอียวของไผ่
ของฉันสามพัน
จีเอามา
สี่สอง
จำมาได้เลยนะ
สามพัน
ได้แล้ววะ
อืม
กักหกห้าจะกินหกเลยนะอะเปิดดู
เปิดที่หลัง
เอามากักสี่สามเลย
ทั้งเบิดเลยบ่
ทั้งหมดอะเอาไว้หันละ
กาสี่สามเนาะโอเค
อืม
จับหกไว้ลูก โอ้ยไปเดียว
บ่มีไผถึกเลย
เรียบร้อย
พอแล้ว
กักสี่ตำอาจสิได้ขึ้นเรียบร้อยเลยสี่กับสามหายเบิดเลย โอ้เขาก็ยังเป็นวะ
มันจะหยอกอ่อยต่อยเลย
เป่าเอี่ยว โอ้
เอาเจ็ด
จังสีมันก็บ่ถึกแล้วทรงนี่
บ่มีสักอย่างดิ
เขย่าแบบนี้
หนาว
บ่สิบเอ็ดกระเป๋าเว้ย
หน้าแดกนี่
เรียกว่าอย่างเจ็ด
แดกเป็นดอยพันหนึ่งบ่แดกได้ดอกประหยัดเงินสิเบิด
สิบ่เหลือจากตัวอยู่บ่เอี่ยวนี่มันต้องเหลือจากตัวแล้ววะ
พี่ใหญ่เสียหกแทนทีละบ่ได้ไปเซ่อยู่แต่กับสี่กับหก
สี่เอี่ยว
ถึงที่สันจะเมาละ
อืม
เต็งต่ำมามาเต็งหก
มันมีตำ
ไหนต่ำ
เต็งเหี่ยวเอามาเต็งหก
โอเค
ที่เหลือนี่อยู่นี่กับนี่นำสี่ห้าหกเหลือสี่ห้าหกใส่หกหกห้าสาม
ได้เล่น
สี่ห้าหกแล้วก็หกห้าสาม
เหลือ อืม
เต็งหก
เต็งหก
อืม
เอาเข้าไปเจ้า
เดี๋ยว
อืม
สี่หาหกกับหกหาสามบ่
อืม
ได้เล่นเลยทั้งหมดอ่ะบ่เอามาพาปาก
เอาไว้หมองเก้า ผ้าปะ
ทั้งหมดเลยตอนนี้
ทางเบิดเลยเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งหมดเอามายิงแดง
ยิงแดง
ยิงแดงเต็งต่ำ
โอเค
บาทเท่านี้เบิ่งเด้อเอียวเอียวสี่เอียวเอียสี่
ไป ไม่มีแต่เอี่ยว เปิดมาก็เป็นหกก่อน
โอ
หก้
ยหกมาตัวแรกเลยวะ
สามโอ้ยสองห้ามาแม่
สอง เอียวมา
เอ้ยเสียหก
หกสี่สอง
จะสี่ห้าหกที่เหลือก็หกห้าสาม
สี่ห้าหก หกห้าสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ
ไล่ให้ข้อยเบิ่งดู เออเท่านั้นล่ะ กินไปเลยบ่ถูก
แล้วก็หกสี่หกร้อย
ทำไมไม่เป็นสาม
อืมเท่านั้นล่ะ
นี่ก็หกร้อย
บ่ถือ
หืมสิไปไล่หาเฮ็ดหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเค
สองหมื่นแล้วตัวนั้น โอเค รู้เรื่องสี่หมื่นแปดหมื่นบาทบ่แม่นน้อยตัวนี้
ห่วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดหมื่นไป
ไปซื้อหน้าเลยทงหนึ่งพุ่นละ สองหมื่นบ่ได้บ่ได้ดอก แปดหมื่น โอเค
หกร้อยใจไปหกสี่หกร้อย
หก
สี่หกร้อย
แดงนะ หนึ่งสองสามสามพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาไปหกสี่